ทั่วจะคน โอ้ยได้เป็นฮักกินแทนอยู่กินก้อนใหญ่นึกจะโดดให้ได้แต่ผัวยังหลอดตายมาละไปหลงเพียงเก่งเอ็นมาละไปหลงเพียงเก่งเอ็นหลอกกันยังจังเป็นหักแต่จะทำได้ใจใจเดีใจเดใจเดใจเด ใจ เด
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกมาหอดมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังรับถ่าพี่น้องอยู่ยังบ่ทันได้มาหอดมาถึงอยู่อาฟ้าเข้ามาพี่น้อง
ดีใจได้รับจดหมายคิดแต่อายและฟังไทยเสียงสาวฝากมาก็เพื่อห่างยาวเพราะจะมาเห็นใจสาวลาวพี่น้องจะเจ้าแล้วผู้บ่าวฟังไทย งานไหว้พระธาตุพนมไอ้พายจะส่งกับสาวลาวอิ่มใจแต่ใจนั้นและกินทอดเอาไว้แต่ใจฝันและกินทอดบ่าวไทยยันเดียใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยบอยเย็นใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคงพัดคงไหลลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีกระดองมาสาวเล่าวบ่าวไทยลำคงไม่สิมาคงใจกันจะแดนเพียงเล่าวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เอา ลมบอยบอยเย็นใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำคงพัดคงไหลลงยาวๆอยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีกระดอกภาษาเล่าวบ่าวไทยลำคงไม่ใช่ว่าคงใจกันจะแดนเพียงเล่าวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เอา บ่ กวีสุนที่เสิงถึงเวลา ออกน้อมซอง แค่เท่าป่าทวีโลกพุทธำทรงเป็นที่ตั้งที่ลังล้วนสวนสบาย วายไปเบิดทุกกรรมแล้วสิก้าวไปตามก่อน หันมาตอนนั่งยักไปซาดเดิมเอาอีก ป้าเป็นนั่งผีเสื้อสมุทรหลว ตนยา สูงทอผู้ทอป่ากำลังอลนเลือนเลือน นั่งผีเสื้อสมุทรมักบัวยัง มีอลังมาอาสารจับมือคนกินได้ อาศัยอยู่ในอำทะเลกวางอันกว้างยาว อายุล้นนับใดในตอนนี้นั้นเหมือนปี ยังบ่มีครูสอนได้นอนอยู่เอกา หาผู้มาผสม กะบ่มีเขายา เลยขึ้นข้ามเป็นสาวเทาย่านได้เผาของทิมอยู่
โอ้เศร้าเศร้าเศร้าหยุด
เอาเป็นอย่าง
จะสามารถเผา
เอาก็บ่ให้เผา
เราจะคิ้วหมอยเลย จะเผา
เนี่ยว่ากูเป็นยักษ์อายเป็นผีเสื้อเมียทะเล นี่นา พี่น้องบ่ต้องย่านบ่กินดอกคนฟังลำ
กินโลด
กินเบิดโลด
โอ้ยลืมบอกเพิ่นอันนี้ยักษ์เด้อยักษ์ยักษ์
งัก
ย่านเพิ่นเข้าใจผิดว่าเป็นนางเงียกสะดอกว่า
โอ้
พี่น้องบ่ต้องย่านบ่กินดอกคนฟังลำขานี่คือนางยักษ์ตั้งแต่เดิมดาเข้า ได้ทอดเอาหัวใจไว้ในก้อนหินมันตายเนี่ย เน่าอยู่ทำแม่น้ำเป็นผีเสื้อเมียทะเล อาศัยอยู่ในแม่น้ำเขาก็จังได้เอิ่นมานั่งผีเสื้อสมุทรสะดอกยักษ์คนิ่งโอ้ยตรง
ทางนี้ ทางนี้มิตรยัก
แม่นแล้ว
เอาละทางนี้มันหยัง
เอาอยู่น้ำกันมาเป็นหมื่นๆปีจำพวกเราบ่ได้เด้อ
อะไร
ผีน้ำจะไหนล่ะ <laughs>
ผีหน้ามันยังสิมาคืออีเกียแท้
เอาสายพันธุ์เดียวกันมีปีกอยู่ในน้ำสวย
ตัวเอ้ยทางนี้เป็นยักษ์แต่ว่าเบ้าเลี้ยงเป็นยักษ์มันก็มีมองดีอยู่ตัว
ดีไหน
อ้าวพอดีจังไดมึงก็เลี้ยวเบิ่งรูปร่างกูได้เปียงเลี้ยวเบิ่งมึงได้มีแต่มองง่ายๆสวดสวดนู่น
เออ
แม่นอยู่แม่น
แม่นอยู่
เออมึงมาเถียงกูเป็น แต่ว่ากูก็สงสัยว่า
สงสัยอย่าง
ขนาดว่ากูมีแต่มองสวดสวดนู่นๆจังสิเป็นยังกูจังบ่ได้ผัวน้ำเขาวะตัว
บอกอะไรตรง
โอ้ ย
สงสัยว่ะ
เธออยากจะรู้มันบอก
อยากได้อยู่แถวเดียวคือสิบ่ได้หรอกว่ะ
แต่ย้อนว่าเธอบ่สวยนั่นไง เทากะเทา อ้วนกะอ้วนหัวกะหยอง เดี๋ยวเพิ่งว่าสันขี่พกว่าไม่รถแก้แกบ บ่สวย
อาโมยไปมาเนี่ยเขาตีกูว่ากูผู้ให้
ถูกต้อง
เขาก็เลยบอกเอาไปเป็นลูกเป็นเมีย
แมน
อ้าวมันสิไปยากนี่ไง พวกเธอทั้งหมดจะไปรู้อะไร
อ้าวทำไมจะไม่รู้ล่ะ
อ้าวคือสิบรู้อ่ะ
ตัวเราเองมีมนต์คาถา มีวิชาอาคมสามารถเปลี่ยนแปลงกายจากคนผู้รูปร่างไงผู้บ่มีแอวจังสิเฮ็ดให้เป็นผู้สวยสดงดงามแอวจิวแม่งกินนุ่นได้ภายในพริบตาเลยนะเว้ย
โอ้ยมีไรเสือดอก
อาปาเป็นปานนันน่ะ
หวายมึงอยากเห็นไหม
ลองเห็นบักกระดาษกันว่าเจ้าของมีวิชาอาคมไงอะ
ตั้งอยากให้รูปสัวอาปาลัง ข้าก็ไผ่ก็คืออันผู้เก่งงามมลวิชานี้ ยังขีนี้เสือปนมมือเลี้ยวสิกา สองตาเหลี่ยมเมาเมา หายใจเข้าแล้วทองมน
จอดจอด
โอ มนะโมตัสสะ มาหากูมึงมาไปกูมามึงมามากูไปโอ้กระแตกูเพียง โอ้บอ
โอป้า
กูว่าแล้วสูจิตะลึงในความสวยของกู
ความสวย
ยังเห็น ยังเห็นเอกเปลี่ยนอยู่คือเอา
เอามาท่านได้เปลี่ยนติตรง
บ่
กูกินหลายพวก
บ่แม่นตัวม้วนผิดดี
กูกินสร้างมาบ้านที่สามตัวท้องกูไข่อยู่โดดเด่นเปลี่ยนไหม
ป้า
ว่าท่านโดดบาซาข้าท่าเปลี่ยนแปลงกาย ก็เลยเป็นสาวงามผู้ใหม่ มา แห่งใหม่
นางผีเสื้อสมุทรล่างแปลงกายกันขึ้นนี่มอบหน้าที่ให้นางเอกเนี่ยมาจะพ่อระบบาททำการแสดงครับ
ตอนนี้นางผีเสื้อเป็นนายเป็นคนใหม่ งามและไม่ละเมียดพอบปานน้ำมาอยู่สวรรค์
แม่นบ่โต๊ะ
อยู่พันผุดท้องแถว แอวคิวแม่กินหู สองผัดทันเต็มอกเต็มตึงเต็มเต้า ลงคิงสวยแข็งขาสมส่วนหน้ากระนวลบัดงอกแบงแง่งคิงเล่นแล้วตายเอ
ว่าอ้วนคือจังแอวดีๆโอ้โตกเฮ็ดเปลี่ยนเลย
สมหัวใจพักแล้วแน่วแน่มาแปรพัน ต้องเสร็จฉันละคนช้างที่เลือกเอามาสอน ขอให้สมพรบางขอให้สมหวังแน่ นั่งอยากแก่แปลงลังแล้ว เป็นสาวน้อย ผู้งดงาม นี่นา
เสียงหัวไป
ฉันพอใจในเรื่องราวเป็นสาวงามนะครับบอพันพ่อคนรูปหล่อที่จับมาอยู่สอดในทับแม่ทะเลเว้ย
โอ้บอยที่ตรงต้องซอยกูกันนะโต้ง
อีหมูดนะอีหมูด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 
เฮ้ย
อันมึงตีนี่มึงตีนี่
กูนี่แหละนะกูนี่แหละโต้
ป้า กูบ่เสียว่ามึงสิมีวิชาคมเก่งกาสามารถร้อยเอ็ดจังสี่
หักบอมึงวาง
คันมึงมีวิชาอีหลีเนี่ยมึงก็เสกให้ซุ่มนางเพราะว่าไปแววเงินในเฮาผู้ละเศร้า
ว้าย ห่านี่หันกูเฮ็ดได้ปะเนี่ยกูเสกให้เพิ่นเอาไหมกูพูดละลอยทุกตัว
คันมึงว่ามึงเก่งอีหลีมึงเสกกลับขึ้นเป็นลางยักษ์ใหญ่ขึ้นได้บ่
อยากโต
เป็นหยัง
โตเราเนี่ยนะสามารถแปลงร่างได้ทุกทีทุกเวลาที่เราต้องการนั่นเหรอเว้ย
ข้าเห็นได้ปะนั่นกับแปลงร่างขึ้นไปร่างไงเนี่ยกูหิวแล้ว
เร็วแล้ว ได้เลยเว้ยเดี๋ยวมันนี้กูจะเปิดปากทำข้าวมูสูฟังเบิร์นี่ออกไปหาจับกิน
โอ้ยผมเป็นแต่อิ่มให้กินแต่
กูดีใจ
กินฝรั่งได้บ่
กูดีใจกูจะได้กินเลย
นั่นแหละของชอบกูเลย
โต้ก้อนเงินไปกินใส่กรอกไงก่อน
ขอเสียงคนมากวนนะฮะเลยจ้า
จับเสียโจ้ก็ไปจีนกินก่อนกันเลย
บอท่านได้ถึงบันได สองฝากฝั่งมีบริการนะคะ เฮิงลมหนาวมันเย็นใจ ลมพัดเย็นวอยวอย หัวใจคอยเป็นเมือ และนั่งอยู่เทียงลมทาง ฟังแต่เสียงนกห้องโอ้ยทางนองแห่งมังกร แล้วมาไปปีนี้น้องคิดไปใส่นี่บ่ พ้น ฟังเนื้อหน้ากาแฟ แม่สิไกเหลือแสน ให้ห่วงแฟน แน่เด้อ อาย
เอามาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังรับตาที่ผ่าน้องอยู่ค่ะบอสแกของเรานะคะหน้ารถซิ่งนะคะบอสแกแล้วก็พวกกิจกรรมเซ็ตต้าของเราสอบถามได้นะคะ
ลมพัดเย็นไม่เว้นทุกวันครั้งครวญหน้าหนาวจวนไกลห่างทั้งน้อยใจหมดหน้าหนาวหน้าร้อนรอต่อไปอยากเห็นชายในฝันพันหน้าอยู่ลุกนั่งยืนพับคืนมองหาแฟนคนไกลแดนคิดถึงเราบ้างไหมน้ เป็นคนคอยน้อยใจนั่งรอ พี่ก็รอถึงปีพี่ยังไม่มา ตาเฮาเอ่ยเขาเห็นเขาเลยมันมือเจ้าสองเห็นแต่ของเงินชาวบ้านคนมาคนคอยทารออยู่เป็นปีเต็มที่คอยไล่ที่จอยตายเบิดแล้วมองไปแถวสารากลับบ้านกินหอดคบหลังเขาหลังแกอยู่เห็นกันแต่เศร้าเขาเอาดังคุยพร้อมลุยยำน้ำเปื้อนโคลนทำนานาต้นพร้อมสู้ทนเพียงไกลจำได้ไหมน้องคำนั้นเป็นคำพูดใครเมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจเลือ คอยนะคอยจนน้อยใจจากวันเปลี่ยนไปคอยเปล่าเขาไม่มาเยือนเขาปลาไม่กินลงน้อยมาทิ้งคอยเตือนน้ำตาเป็นเพื่อนเหมือนคนโรยโรย ทวินไม้เป็นแฟนสอนทวินไม้เป็นแฟนสอนฟังน้องแค่ไออบอุ่นคอยกันไปใจนั่งเห็นบุญเขาหายกับว่ายังเสียงหกตั้งละครกันละครเสียงหกตั้งละครกันละครแสนอาวรณ์คอยไอสุมือสลุมสลือสิตายแล้ว สิตาย แล้ว ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะ อย่าลืมคนคอยน้องเอโอชโลธรค่ะ
อลูกขึ้นฟ้อนก่อนมวนก่อนเด้อ ขอบคุณพี่เม่นด้วยนะคะ
แม่เบิกดอกจานบานสีแดงแดงเห็นดอกสะแบงมุนลอยมาดูหน้าชมกลิ่นดอกพยอมหอมลอยมากับสายลมไอเด็ดเอามาเสียบผมให้น้องดมอยู่บนเหียงนา คิดหัวใจจากบ้านไปอยู่กรุงไอเออไปยุ่งวุ่นกับงานน้อยจ้าเป็นจังใดน้อคือทอดบ่บ้านนา ไปอยู่เมืองกรุงเมืองฟ้าจากบ้านนาเขาหลายบ่ ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอทองสามหมื่นละไปส่วนน้องเก็บหัวใจถ้าพี่ชายสิแม่มาขออยากกินเหล้าหลายได้เดี๋ยวร่างกายพักบ่เพียงพอเก็บเงินสักพันกันพอน้องจะรอวันเมื่อ มา แน่เบิกดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคิดฮอดแห้งได้จ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาที่ตั้งสินไว้ไว้ท่าสมไว้ยาเมื่องานมัน แต่ เครื่องดื่มเย็นๆสองฝากฟังมีบริการพี่น้องเด้อจ้าเด้อ
จักแก้วนะจ๊ะ
จ้า
ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอ2-3 หมื่นละไป ส่วนน้องเก็บหัวใจฝากใจแม่มาขอ อยากกินละลายได้ เดี๋ยวร่างกายพักพอเพียงพอเก็บเงินสักกันก่อนน้องจะรอวันเมื่อ อายมา แนมเบิ่งดอกจานบานสีแดงแดงแต่เศร้าจนแลงคนแทงได้จ้าอย่าลืมคนคอยยังคอยท่าอยู่บ้านนาสิตั้งสินไว้ไว้ท่าสมไม้อาเมือนวันแต่งสิตั้งสินไว้ไว้ท่าสมไม้อาเมือนวันแต่ง